พูดว่าไม่มีเงินค่ะ อย่าพูดว่าไม่ไหว ตื่นเช้ามานะคะ จงอวยพรตนเองว่าเราเก่ง เราเข้มแข็ง เราทำได้ทุกอย่าง และเรามีเงินเยอะมาก จงอนุญาตให้ตนเองรับเงินทุกช่องทางอย่างง่ายๆ สบายๆ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็มีความสุขนะคะ ที่จะให้คำอวยพรและให้พลังตัวเอง ให้เคล็ดลับอีกสักนิดนึงนะคะ เพียงแค่ยิ้มเงินก็ไหลเข้าแล้วค่ะ ยิ่งหัวเราะนะคะ เงินยิ่งพรั่งพรูเข้ามา นี่ก็จะเป็นแรงจูงใจให้เรายิ้มง่ายๆนะคะ มีอารมณ์ขันง่ายๆ นี่คือภาวะของสภาวะของอารมณ์เบิกบานนะคะ และภาษาอังกฤษใช้คำว่า happiness state ค่ะ จงเป็นสภาวะแห่งความสุข และความสุขนี้แหละจะขับเคลื่อนชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น และคุณจะลืมในเรื่องราวนะคะ ความทุกข์ทั้งหมดที่เข้ามา เพราะความทุกข์ก็เป็นแค่บททดสอบ คุณสามารถที่จะควบคุมเกม และควบคุมสถานการณ์ได้จากความสุขที่คุณมี ขอให้เป็นกำลังใจทุกคนเอาไปใช้ให้มีความสุขนะคะ